สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรหลักหน่วยบนตัวเดียวแม่นๆนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่นะครับที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ เลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1งวดนี้นะก็ไม่รู้ตัวไหนจะมาเหมือนกันนะครับ ท่านผู้ชมชอบสูตรไหนก็เลือกเอานะครับ วิธีการคำนวณนะครับ จะใช้หลักพันบวกหลักร้อยบนบวก 10 บน บวกหน่วยบน 3 ครั้งนะครับ บวก 10 หน้าครั้งที่ 1 บวกหน่วยหน้าครั้งที่ 2 บวกร้อยท้ายครั้งที่ 1 2 ครั้ง บวก 10 ท้ายครั้งที่ 1 บวกหน่วยท้ายครั้งที่ 1 บวก 5 คงที่ก็ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับมาดูงวดแรกนะครับ สูตรคำนวณได้เลข 3 นะมันก็ออก 6063 ก็เข้าที่หลักหน่วย ถูกเป็นงวดแรกนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลข 5 ออก 395 นะครับ ก็ถูกเป็นงวดที่ 2 งวดถัดมาคำนวณได้เลข 3 ออก 603 ถูกเป็นงวดที่ 3 งวดถัดมาคำนวณได้เลข 6 นะครับ ออก 626 เลข 6 นะครับ ก็เข้าหน่วยบนถูกเป็นงวดที่ 4 งวดถัดมาได้เลข 1 นะครับ ก็ออก 481 นะครับ 1 ก็มาหน่วยบนถูกต้องนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลข 8 ออก 598 นะครับ 8 ก็มาหน่วยบนก็ถูกต้อง งวดถัดมาคำนวณได้เลข 6 ตัวเดียวนะครับ ออก 116 เลข 6 ก็เข้าที่หน่วยบนนะครับ จนมาถึงงวดล่าสุดก็คำนวณได้เลข 0 ตัวเดียว แล้วผลรางวัลเลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 ออก 690 เลข 0 ก็เข้าที่หน่วยบนนะครับ ในงวดก่อนนะครับ เลข 0 เนี่ยผมไม่ชอบสักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยไม่ได้เลือกนะครับ ในงวดนี้ลองมาดูนะครับว่าสูตรมันจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ เอาหลักพันเลข 5 บวกหลักร้อยบนเลข 6 บวก 10 บนเลข 9 บวกหน่วยบน 3 ครั้งได้ 0 บวก 10 หน้าครั้งที่ 1 เลข 8 บวกหน่วยหน้าครั้งที่ 2 เลข 7 บวกร้อยท้ายครั้งที่ 1 2 ครั้งเท่ากับ 2 บวก 10 ท้ายครั้งที่ 1 เลข 3 บวกหน่วยท้ายครั้งที่ 1 เลข 7 บวก 5 บวก 5 คงที่ 5 นี่บวก 6 ได้ 11 11 บวก 9 ได้ 20 20 บวก 8 ได้ 28 28 มาบวกอีก 7 ได้ 35 35 36 37 37 บวก 3 ได้ 40 40 บวก 7 ได้ 47 47 นะครับ มาบวกอีก 5 52 งวดใหม่คำนวณได้เลข 2 แต่จะมาหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่มีใครตอบท่านผู้ชมได้นะครับ มันจะออกตัวไหนต้องรอดูในวันที่สลากออกนะครับ ในงวดที่ผ่านมานี่หลักหน่วยบนผมทำไว้ประมาณ10กว่าสูตรนะ17 18สูตร นะครับสูตรนี้ เข้าอยู่แค่สูตรเดียวนะครับ นี่สูตรนี้เข้าอยู่แค่สูตรเดียวนะครับ นี่อีกหน้าหนึ่งนะไม่ได้มีแค่หน้าเดียวในงวดก่อนนะมีเลข6เหมือนกันหมดทั้ง11สูตร แต่ในงวดล่าสุดเนี่ย ไม่เข้านะครับ ไม่เข้าแม้แต่ตัวเดียวนะครับ หน้านี้เนี่ยไม่เข้าแม้แต่ตัวเดียวนะครับ ไม่มีเลข6ไม่มีเลข0เลยนะครับเห็นไหมครับ <laughs> ไม่มีเลข0เลย ไม่ใช่ว่าจะเลือกถูกนะครับสูตรที่เหมือนกันเนี่ยมันก็มีทั้งเข้าและไม่เข้านะแล้วก็อีกหน้านี้ทำไว้อีก8สูตร ก็เข้าแค่สูตรเดียวนะครับมีเลข2อยู่ตัว มีเลข0อยู่แค่ตัวเดียวในบรรดา10กว่าสูตรนี่นะครับ แต่ในงวดที่จะถึงนี้ไม่รู้มันจะมาหรือเปล่านะครับ ก็เห็นว่ามันเหลืออยู่สูตรเดียวเป็นข้อมูลเก่านะครับผมก็เลยเอามาลงให้ดู เผื่อใครอาจจะชอบเลข2นะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบเลข2ก็ต้องรอดูสูตรใหม่นะครับเพราะว่าสูตรหลักหน่วยบนตัวเดียวเนี่ยผม ก็กำลังทำข้อมูลไว้อยู่นะครับแต่ละหลักเนี่ย ถ้าเสร็จแล้วก็จะทยอยลงให้นะครับอันนี้เป็นเพียงแค่ข้อมูลเก่าที่เอามาแบ่งปันให้ดูนะครับเผื่อใครอาจจะชอบเลข2นะครับ มันไม่ใช่ว่ามันจะเลือกถูกนะครับมันตัวเลขมีเป็น10ตัวบางครั้ง ตัวไหนจะมาเนี่ยมันก็ตอบได้ยากนะครับ หลัก10นะผมก็ลงให้แล้วนะครับหลัก10นะลงให้แล้ว อันนี้ก็เป็นข้อมูลเก่าเหมือนกันเนาะ10บนตัวเดียวนะครับมี1กับ4แต่หน่วยบนตัวเดียวเนี่ย ข้อมูลมีแค่สูตรเดียวคือเลข2ที่เหลือก็อยู่ที่ตัวท่านผู้ชมนะครับว่าชอบตัวเลขไหนก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับแต่ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปก่อนนะครับก่อนจะถึงวันที่สลากออกนะครับ สูตรเนี่ยผมอาจจะต้องลงอีกหลายสูตรนะครับไม่ได้มีแค่นี้นะครับ อันนี้เป็นแค่สูตรเก่าเท่านั้นนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับในคลิปหน้าเดี๋ยวค่อยเจอกันอีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ